ถามว่า หากในคืนลอยกระทง ห้ามจุดพลุ จุดประทัด หรือจุดดอกไม้ไฟ เราควรสร้างสีสันให้คืนนี้ด้วยอะไรแทนการจุดพลุครับ
ขอบคุณสำหรับคำถามนะเจ้า สำหรับคำถามที่ว่าถ้าเกิดว่าคืนลอยกระทงเนี่ยเป็นห้ามมือเฮานะเจ้าจุดประทัดจุดพลุ เฮาจะสร้างสีสันด้วยอะหยังนะเจ้า ในความคิดของน้องนะเจ้าน้องคิดว่า เฮาเนี่ยเป็นคนล้านนาเป็นคนเหนือเนาะเจ้าเฮามีวัฒนธรรมประเพณีที่งามดีงามสวยงามของเฮานะเจ้า น้องอยากขอแนะนำให้สร้างสีสันโดยการฟ้อนรำเจ้า ก็คือการรำตังเหนือเฮาเนี่ยเจ้า มีฟ้อนเล็บฟ้อนเงี้ยวนะเจ้า มีฟ้อนผางเฮากับฟ้อน อย่างฟ้อนผางประทีปนี่ซ้ำงามเจ้า ถ้าเป็นเอามาฟ้อนรวมกลุ่มกันนี่นะเจ้าก็จะเห็นแสงไฟจากประทีปก็สวยงามเหมือนกับพลุเหมือนกับประทัดเนี่ยเจ้า เจ้าขอบคุณเจ้า
ครับผมขอบพระคุณมากครับสำหรับคำตอบนะครับ มีต่อไหมครับ
เจ้าแล้วก็ขอเพิ่มแหมน้อยนะเจ้าเผื่อว่าแต่ว่าบังเอิญสังเกตเห็นว่ามีชาวต่างชาติเลยเจ้า เพราะฉะนั้นขออนุญาตประชาสัมพันธ์เป็นภาษาอังกฤษสักน้อยนะเจ้าสำหรับคำถามนี้เจ้า
เชิญครับ
Uh, thank you for the question and for this question. Uh, if in Loy Krathong Festival, if we if we have a rules that no firework, what we gonna do to make it enjoy, to make ladies and gentlemen enjoy? So I think um,
In the northern, we have a Thai dance that very beautiful. So I think we should we should do it. We could we could do it for celebrate our Loy Krathong festival. Thank you.
ครับผมสำหรับคำแปลครับก็คือคำตอบแรกนะครับก็คือภาษาไทยในคำตอบแรกเมื่อสักครู่ก็คือคำแปลนะครับถูกต้องไหมครับอ่าโอเคครับผมขอบคุณครับหมายเลขหนึ่งนะครับนางสาวสุดารัตน์โพสีนะครับธนาคารกสิกรไทยสาขาอำเภอเถินส่งเข้าประกวดนะครับลำดับต่อไปครับหมายเลขห้าครับนางสาวสุดารัตน์สารป่าครับขออนุญาตเชิญครับ เลือกซองคำถามได้เลยครับ เปิดเลยครับ หมายเลขห้านี้นะครับร้านขนมเพียดาเบเกอรี่ส่งเข้าประกวดนะครับสำหรับคำถามของหมายเลขห้าครับขออนุญาตอ่านนะครับ ท่านจะแนะนำให้วัยรุ่นปฏิบัติตนอย่างไร ให้รอดพ้นจากปัญหาระหว่างเรียนมีแฟนหรือการตั้งครรภ์ก่อนวัยเรียนครับ
ขอบคุณสำหรับคำถามนะเจ้าสำหรับการที่มีความฮักในวัยเรียนมันก็บ่ผิดเนาะแต่เราก็ควรจะเอาใจเราว่าว่าเราต้องคิดได้ว่าเราต้องยากจะได้ถึงจะถูกเจ้า เพราะคนต่างหลังมันจะเป็นห่วงเจ้า ขอบคุณเจ้า
ครับผมเป็นคำตอบที่สั้นๆแต่ได้ใจความนะครับแล้วก็เข้าใจในภาษาวัยรุ่นด้วยกันเองขอบคุณครับหมายเลขห้านะครับลำดับต่อไปครับหมายเลขแปดครับนางสาวเพ็ญพิชารอดกลางนะครับวิชัยเถินโลหะธุรกิจส่งเข้าประกวดครับขออนุญาตเลือกสองคำถามครับเปิดเลยครับ คำถามนะครับ คำถามคือในฐานะที่ท่านเป็นคนเถินนะครับท่านจะมีการช่วยคิดวิธีการสร้างรายได้ให้กับคนในท้องถิ่นอย่างไรครับ
เจ้าขอบคุณสำหรับคำถามนะเจ้าสำหรับการสร้างรายได้ให้กับคนเถินของเฮานะเจ้าแต่ น้องก็คิดว่าจะส่งเสริมในเรื่องของอ่า ผลิตผลทางการเกษตรนะเจ้าก็คือว่าก็คือส้มเกลี้ยงของเฮานั่นเองนะเจ้าก็คือจะเอาไปแปรรูปนะเจ้าทำเป็นผลิตภัณฑ์ต่างๆนะเจ้า เพราะว่าส้มเกลี้ยงเนี่ยก็เป็นอ่าผลิตภัณฑ์หรือผลิตผลที่ อ่าเป็นของคนเถินโดยเฉพาะนะเจ้าก็อันนี้ก็จะสร้างรายได้ให้กับคนเถินเจ้า ขอบคุณเจ้า
ขอบคุณครับหมายเลขแปดนะครับ คำถามมีอยู่ว่า ท่านจะทำอย่างไรเพื่อสร้างอัตลักษณ์ให้กับเมืองเถินให้เป็นที่รู้จักกับนักท่องเที่ยวแล้วเกิดความประทับใจแล้วให้นักท่องเที่ยวอยากมาเที่ยวชมครับ
ขอบคุณสำหรับคำถามนะเจ้าสำหรับคำถามที่ว่าจะสร้างอัตลักษณ์จะใดคืออำเภอเถินคือนักท่องเที่ยวสนใจนะเจ้า อย่างแรกเลยคนเถินเฮาเป็นคนมีน้ำใจเจ้า แล้วก็เป็นคนที่ยิ้มเก่ง อย่างเช่นโรงเรียนเถินวิทยานะเจ้าจะมีอัตลักษณ์ลงภายในโรงเรียนคือ ยิ้มใสไหว้สวย มีวินัยใส่ใจสุขภาพเจ้าอำเภอเถินก็เช่นกัน ยิ้มใสไหว้สวย มีวินัยใส่ใจสุขภาพเจ้า เพราะว่าอำเภอเถินถ้าเกิดเราสังเกตกันเนาะก็ ก็จะสะอาดแล้วก็มีเต้าร่มไม้แล้วก็มีบรรยากาศที่ดีเจ้า ซึ่งสามารถดึงดูดดึงดูดนักท่องเที่ยวได้ขนาดเลยเจ้า แล้วก็ถ้าเกิดน้องจะ อู้คือนักท่องเที่ยวมาสนใจที่จะมาแอ่วอำเภอเถินจะได้น้องก็จะอู้ว่าอำเภอเถินของเฮามีส้มเกลี้ยง มีโป่งขาม แล้วก็มี แล้วก็มีอ่ะ แล้วก็มีน้ำตกแม่วะเจ้า <laughs> แล้วคืออำเภอเถินเฮามีอัตลักษณ์หลายอย่างเนาะซึ่งน้องก็ ถ้าเกิดน้องจะอู้กับนักท่องเที่ยวน้องก็จะอู้ว่าอำเภอเถินของเฮามีอย่างพ่อง นิสัยคนเถินของเฮาเป็นจะได้พ่องเจ้าขอบคุณเจ้า
ขอบคุณครับสำหรับหมายเลข สิบห้า นะครับ นี่คือคำตอบด้วยรอยยิ้มมารยาทแล้วก็สิ่งที่ดึงดูดนักท่องเที่ยวก็คือของดีของเมืองเถินของเรานั่นเองนะครับเอาละครับ สุดท้ายครับหมายเลข สิบเก้า ครับ นางสาวอรุณรัตน์ตันสุขนะครับเถินปาร์คส่งเข้าประกวดครับขออนุญาตเลือกสองคำถามได้เลยครับ คำถามได้มาแล้วนะครับคำถามถามว่า ท่านจะช่วยรักษาประเพณีวัฒนธรรมของไทยได้อย่างไรครับ
ขอบคุณสำหรับคำถามเจ้าสำหรับคำถามที่ว่า จะเฮียจะได้ให้รักษาวัฒนธรรมประเพณีลอยกระทงจะได้นะเจ้า นอกจากจะรักษาประเพณีวันลอยกระทงโดยการอนุรักษ์และกะ การสืบทอดไปสู่ลูกสู่หลาน ว่าการประเพณีลอยกระทงมันดีจะได้ และก็ควรอนุรักษ์ไว้ เพื่อเป็นชนรุ่นหลังให้เขาได้รักษาไว้ เพื่อให้ ชนชาติรุ่นหลัง ได้มีวัฒนธรรมที่ดีงามสืบทอดต่อไปเจ้า ขอบคุณเจ้า
ขอบคุณครับหมายเลข สิบเก้า นะครับบอกว่าจะรักษาและก็สืบทอดประเพณียี่เป็งแบบนี้ให้สืบต่อไปนะครับนี่คือทั้งหมดครับทั้งห้าคำถามนะครับทั้งห้าคำถามนะครับเรียบร้อยแล้วนะครับ หมายเลข สิบห้า ครับ ได้รับรางวัลครับผม
นางสาว นางสาวธัญธรสายสุยะค่ะ บ้านสบคือส่งเข้าประกวดค่ะ
ได้รับรางวัลรองชนะเลิศอันดับสี่ครับ และรางวัลรองชนะเลิศอันดับสามครับ ได้แก่ หมายเลข ห้าครับ
นางสาวสุดารัตน์สารปาค่ะ ร้านขนมธีรดาเบเกอรี่ส่งเข้าประกวดค่ะ
นั่นหมายความว่านะครับอันดับสองนะครับธิดานพมาศประจำปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด นะครับได้แก่หมายเลข หมายเลขแปดครับ
นางสาวเพ็ญพิชารอดกลางค่ะ วิชัยเถินโลหะธุรกิจส่งเข้าประกวดค่ะ
ขออนุญาตนะครับสาวงามครับหมายเลขแปดหมายเลขห้าหมายเลขสิบสามขยับ เอาละครับธิดานพมาศครับในการจัดงานประเพณียี่เป็งเมืองเถินประจำปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด นะครับได้แก่หมายเลข หมายเลขหนึ่งครับ รวมไปถึงในไลน์ต่างๆนะครับที่จะส่งภาพความประทับใจกับธิดานพมาศประจำปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด นะครับขออนุญาตเรียนเชิญธิดาประจำปี สองพันห้าร้อยห้าสิบหก ด้วยครับขออนุญาตเรียนเชิญครับผม เพื่อที่จะร่วมถ่ายรูปนะครับกับทางคณะกรรมการครับ เอาละครับสำหรับรางวัลนะครับของธิดานพมาศนะครับประจำปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด ครับเรียนเชิญนะครับท่านปลัดอาวุโสครับ ได้ให้เกียรติสวมสายสะพายนะครับให้กับธิดานพมาศประจำปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด นี้ครับขออนุญาตเรียนเชิญครับ